ทีมที่หนึ่งเปล่า
เขาไปแล้วทีมหนึ่ง มาทีมที่หนึ่งอะไรนี่ทีมที่สอง
อ่ะก็ยังดีทีมที่สอง
สวัสดีครับซีนัท สวัสดีค่ะโอ้โห ลายพลอยเลย
โอ้
นี่ชุดทีมเหรอ ตื่นหรือยังเนี่ยตื่นยัง ตื่นหรือยังพี่เพียรตื่นหรือยัง
ยัง
<laughs>
งงไปหมดละบอกให้ไปเลย
กินไง เดี๋ยวในรถกินลำบาก
เพิ่มพลังก่อนใช่ไหม
รถพี่เอ็มมาแล้ว
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับเข้าใจ
คอสเพลย์สุดฤทธิ์
สวัสดีค่ะ
มาอีกคันหนึ่งแล้วค่ะสวัสดีครับตะวันโอ้โห นี่ทีมอะไรเนี่ย
เหลืองว่าเหลือง พี่ว่าส้มสวยกว่า
พี่โจ ไหนขอดูหน่อยสิ <laughs> มั่นใจหน่อยมั่นใจ มาอีกครอบครัวแล้วค่ะน้องใบเฟิร์นใบฝ้ายคันเดียวกันค่ะเป็นรถตู้โรงเรียนคันนั้นเลยค่ะ พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
ไปเลยไปหาพี่เอ็มพี่เอ็มมีชุดให้ใส่
อ้าวก็เห็นพี่มุกพี่ใหม่พูดมาอย่างนี้
วันเด็กๆอาจจะยุบอกว่าให้ไว
คุณแม่ตามไปไหมคะ
ไม่ให้ไป
เอามันไม่ให้ไป
จริงอาจจะไป
ชีวิตโต บึกบักมากเลย ไม่น่าเชื่อเลย
นี่อำลาครอบครัวที่แท้จริง
อยู่ได้กับตัวนิดเดียว
อ้อนไปเงี้ย
ลิศกินอะไรอ่ะ เอาให้อิ่มเลยนะ เดี๋ยวระหว่างทางพ่อกับแม่เขาไม่แวะไหนนะเพราะว่าเขากลัวไม่ได้รางวัล
กินใหญ่อิ่มแม่หิวแม่ขอแวะ
นี่ บ้านนี้มาแล้วค่ะ3คนแต่ขาดอีกแก๊งหนึ่ง
ขาดอีกหนึ่งแก๊ง
ขาดอีกหนึ่งแก๊งเดี๋ยวมาเจอกันที่นี่
ค่ะ
ปึ๊บแก๊งนี้9คนแนะนำตัวครับ แนะนำตัวเลยครูเอาไปส่งโมเดลลิ่งชื่ออะไรครับ
ตะวันครับ
ตะวันครับ
ณเดชน์ครับ
ณเดชน์
อิงครับ
ชื่ออิง
โจครับ
โจ
ตูนค่ะ
นึกว่าชื่อหมาก
ไหม โอ๊คค่ะ
นี่ต้องจำดีๆนะคะเขาเป็นฝาแฝดกันมี2คู่อ่ะใบเฟิร์น
ใบฝ้ายค่ะ
ใบฝ้าย ตั้งชื่อแก๊งด้วยนะต้องตั้งชื่อแก๊งด้วย
เดี๋ยวแน่น
เตรียมตัวเดินขึ้นรถได้เดินดีๆลูก
ไปเร็วครบแล้วก็ออกรถเร็วเดี๋ยวครูนิดแซงเราไป
กันเนี่ย
<laughs>
ก็ไม่เราไปด้วยกันหรอก
นี่ก็อีกแก๊งหนึ่ง นะคะ แก๊งนี้ประกอบไปด้วย สาวสาว สาวคุณย่าก่อนคุณย่า
มีหลงมาได้คนหนึ่ง
<laughs> แล้วก็มีคุณป้าเอื้อยนะคะ
ค่ะ ไม่เอาหนุ่มมาด้วยเหรอคะ แม่แล้ว
ให้ชมก่อน นี่หน้าตาสาวสาว สาวเสื้อขาว
ค่ะ
สาวเสื้อขาว
วันพระไงคะ
บริสุทธิ์ด้วย
วันพระ
มาแล้วอีกครอบครัวหนึ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นนท์พี่ยักษ์หลบหน่อยครับสวัสดีค่ะพี่เอิง
เอาเลยค่ะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแปม ค่ะอันน้องเอาหมวกไป
พร้อมหรือเปล่าเนี่ยเตรียมพร้อมหรือเปล่า
เรียบร้อยค่ะสุดตายเบียง
อาม่าสวัสดีค่ะ
ตายค่ะ เอานั่นหมู เอามาใส่เสื้อแดงเขาไม่ไปนะเราไปเสื้อส้มมาบอกว่าจะใส่คนละถุงคนละครอบครัว
พี่เปิ้ลสวัสดีค่ะ
เอาไหนใส่ท้ายรถอิ่วบ้างนี่ไงกระเป๋านมด้วยกระเป๋า
โอ้มาแยกรถกันตรงนี้ นี่จัดขบวนใหม่ใช่ไหมคะ
แยกครอบครัวใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วเหรอ
พร้อมไหมเนี่ย
ไปแล้วเหรอ
กินข้าวยัง โอ๊ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมือมา
เอวหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่วัดใหญ่สุวรรณารามนะคะ หลายๆครอบครัวก็มาถึงแล้วแล้วก็กำลังหา คำตอบอยู่ หาได้กี่ข้อแล้ว
เพิ่งจะมาถึงค่ะ
<laughs> อะไรออกมาก่อนเราตั้งนาน
เหมือนลืมเที่ยวเหมือนลืมเที่ยวเนี่ยแต่
<laughs> ตรงนี้เป็นพระอุโบสถในวัดใหญ่สุวรรณารามนะคะ นี่เราเจอ ครอบครัวของเราแล้ว กำลังหาคำตอบเป็นอย่างขมักเขม้น ได้ไปกี่ล้านข้อแล้วเนี่ย
มาแต่ตี 5เนี่ย
<laughs> นี่นอนนี่หรือเปล่าเมื่อคืนนี้
มาแต่ตี 5เห็นไหม เพราะว่ารู้สึกว่างานเยอะมาก
<laughs> สวัสดีครับพี่โบ๊ท สวัสดีค่ะคุณแม่ เมื่อคืนนอนนี่หรือเปล่าคุณพ่อ
ออกมาแต่6:30
เฮ้ยอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง ได้คำตอบหรือยังคะ
ค่ะ
ครบยังคะ
โหต้องถูกด้านด้วยเหรอเนี่ย
เพราะเวลาพม่าฟันเขาคงไม่ฟันข้างในไง
โอเคเลยโอเคเลยอ่ะ
เจอเวทหรือยังคุณแม่
เจอแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้ว
เรียบร้อยโอ้โหส่งกันบ้าน
โอ้โหสุดยอดครับ
โอเคนะคะ
มาครึ่งหน้าเลย
ไม่ได้แค่นี้ค่ะช่วย
คำตอบจะ
นี่เด็กๆก็มาถึงแล้วค่ะกำลังเริ่มหาคำตอบอยู่ ได้ค่ะ นี่ครอบครัว แม่ปู พ่อสมเกียรติน้องซันน้องไบร์ท ได้ครบหรือยังคะ
ยังค่ะ
ครบยัง
ค่ะ
เหลืออะไรคะ
เหลือเวทค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราไปเวท
เหลือเวทแล้วก็เหลือ ธรรมะ
<laughs> เผอิญด้านในมีงาน
ใช่
ไปไหนกัน ไปไหนกัน นี่สาวๆถกเถียงกันตลอดทาง ไปเวทมายัง ไปเวทมายัง เวทคืออะไรน้องบัว ส้วมโบราณแล้วไปนั่งส้วมมายัง
ยังไม่ปวดค่ะ
นี่คืออะไรคะที่นี่คือตำหนักอะไร
สวัสดีค่ะ
นี่ตำหนักพระเจ้าเสือค่ะตรงนี้
ได้ค่ะเกือบละได้ไหมเกือบหมดแล้วยังค่ะ
เกือบหมดแล้วเหรอ
อันนี้เกือบหมดแล้ว
โอ้โหเร็วขนาดนั้นเลย
หรือตำหนักพระเจ้าเสือคือตรงนี้เหรอคะใช่ค่ะถ่ายรูป เดี๋ยวถ่ายรูป
ครบยังคุณพ่อครบหรือยัง
เพิ่งมาถึงเอง
โอ้โหอะไรล่วงหน้ามาก่อน
นี่เลยมาถ่ายรูปเลยอย่าช้า เขาลอง4 คนด้วยเหรอ
4 คนสี่ต้อง4 คนตรงนี้คืออะไรผินเคยมาแล้วเนี่ย ตรงนี้คืออะไร รอยอะไร
รอยขวาน
ขวานใคร
พม่า
ขวานพม่า
นี่ทำหน้าที่บ้าง
อะไรคะ
ถ่ายรูปสิ
คุณครูต้องถ่ายให้
มาใช้งานเลย
โอเคขอบคุณมากนะคะ
อย่าช้าอย่าช้า
นี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่อยู่ด้านภายในโบสถ์ของวัดใหญ่สุวรรณาราม เจอยังเจอคำตอบยังพี่เพียร อันไหนบ้างคะ ในโบสถ์ในพระอุโบสถมีอะไรบ้างที่ต้องทำ รูป อยู่ตรงไหน อยู่ ด้านบนนะคะแม่ธรณีบีบมวยผม เจอยังอ่ะเจอเวทยัง
ว่าเจอเวทยังไหน
เจอเวทยังครับ
ไม่รู้
อ้าวไม่รู้เหรอตกลงเวทคืออะไรเดี๋ยวไม่ได้คะแนนนะ
เวทคืออะไร
เวทคืออะไรที่เกมมาดูอ่ะ ที่เกมมาดู คืออะไรครับ
ไว้ทำอะไรลูก
งง
ไว้พระ ถ่ายอุจจาระกับปัสสาวะ
พูดง่ายๆไปว่าส้วมผ้า
ส้วมพระลูก
เอาเกณฑ์ไปเลยไปนั้น
ตอนนี้เราอยู่ที่เวทนะคะเวทโบราณ
1 2 3 4
ต้องทำท่านั่งเวทด้วย
ทำท่านั่ง
ทำท่านั่งเวทด้วย
นั่งเวทเวทแปลว่าอะไรวะ
นั่งแล้วเปียก
planking เลย planking วนนู่นไหนยอด
น้ำแล้วก็บ้วนปาก
ไม่ถ่ายเลย
ไม่ใช่
ไม่ถ่ายถ่ายไปถ่ายอะไรบ้าง
ไม่ใช่อันนี้เป็น
อันนี้เอาไว้ใส่น้ำล้างเหรอคะ ใช่ไหม
เป็นร้านจิ้มจุ่มโบราณครับเนี่ยเขามีไฟข้างล่าง
พี่โจก็จะพูดไม่ดี
เนี่ยที่มา
ว่าเสร็จแล้วเดินมาล้าง
ที่มาของจิ้มจุ่ม
เพราะมันจะ แยก
แต่จิ้มอะพี่
นี่พอหาคำตอบได้นะคะ ก็ต้องหากรรมการค่ะ กรรมการก็คือพี่เนตรนะคะคุณพี่เนตรกับคุณนก ทุกคนก็ต้องเอาข้อสอบมาส่งก่อน มีทำผิดบ้างไหมคะคุณนก
อันนี้ถูกคำตอบแล้วค่ะ
มีเกือบถูก
เกือบถูก
ใช่
ก็ให้กลับไปหาใหม่
ใช่ค่ะเพิ่งมีผ่านไปครอบครัวเดียวตอนนี้
อ๋อครอบครัวน้องตูนอ๋อน้องเตอร์
ตูนไปกับแก๊งค่ะ เขาแยก
บ้านกัน นี่กะว่าไม่พึ่งพาใครเลยใช่ไหมพกขามาเอง
อ๋อ มันตั้งปีหนึ่ง เอาไปซ่อนไว้
ได้ใช้ก็คราวนี้เนาะคุณพ่อน้องไม้ ตกลงอันนี้เรียกว่าอะไรคะที่มีสามเสาเนี่ย
หออะไร
หออะไรคะ รู้ไหม หอไตร หาคำตอบได้ยัง
มาทำบ้านคุณแม่ทำบ้านอยู่คนเดียว
ตรงนี้คือด้านในของ พระตำหนักของพระเจ้าเสือนะคะ ด้านในก็จะมีธรรมาสน์โบราณ ตั้งแต่สมัยอยุธยาอยู่ที่นี่เลยสวยงามมาก นี่ก็ทุกคนก็มาเอาคำถามคำตอบมาถ่ายภาพกัน นะคะ ต้องช่วยเหลือกันนะคะ เพราะว่าเราต้องถ่ายภาพครอบครัวกับคำตอบที่คุณครูกำหนด นะคะ
อ๋อที่บอกว่าลอกกันอยู่นี่คือ2แผ่นนี้ใช่ไหม
คุณแม่คะ นอนบ้านเดียวกันคำตอบก็ยังไม่รู้เลยเหรอคะ
ใช่
แสดงว่าเรามีระบบล็อกคุมข้อสอบได้อย่างดี
ครับร5ถูกนะครับแต่อิตาลีผิดนะครับ
อะไรนี่มาลอกข้อสอบอะไรกันเนี่ย
ครับที่ไหนของกรุงเทพ
อะไรเนี่ย
ไม่ที่ไหนของกรุงเทพที่เรียนเอาใส่
ขอโทษนะคะ ได้ข่าวว่าคุณแม่ อ้าว
เขียนว่าไปเวสไปเวส
ตอนที่หนูกับทะเลาะกันอย่างนี้เลย
คุณแม่ ลอกข้อสอบได้ด้วยเหรอ
ลอกข้อสอบมันไม่ผ่านค่ะ ลอกกันต่อหน้ากรรมการเลยกรรมการบอกว่าถูกหรือผิดด้วย
ไม่อยากจะนึกเลย
คุณนิด เป็นหัวคะแนนเหรอ
ใช่ทำไมเหรอ
นี่ถูกหักคะแนนนะให้เขาลอกเนี่ย
เอาเราใจดีอ่ะ
ดูครูนกดูใช่ไหม
นี่ถูกบันทึกไว้ทุกอย่างเลยนะ
เข้าทั้งทีมเข้าทั้งทีม
เดี๋ยวไปคุยกันที่บ้าน
ใช้ไม้ปาดเอา แล้วไม้ก็ไม่ทิ้งลงไปเพราะว่าถ้าไม้ทิ้งลงไปเนี่ยมันจะเป็นที่ดักขี้ทำให้ไปไม่ได้อีก
เอาไม้เช็ดก้นไง
ปาด
จริงเหรอสมัยก่อนเขาเอาไม้เช็ดก้นเหรอคะ
ใช่
ปาดยังไงไหนปาดให้ดูซิ
เมื่อก่อนนี่ใช้ไม้ฟืนครับ ไม้ฟืนเนี่ยปาด
ปาดให้ดูหน่อยอ้าว
สมมติว่านี่ไม้
เสี้ยนต
สมมติว่านี่ไม้ปาด
ปาดให้ดูหน่อยเลย
ไม่ปาด หล่อนด้วย
ำตู
ปาดแล้วลงมาเลยปาดลงมาเลย
ตูฉีกพอดีสวยไม่ใช่พูดอย่างนี้
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูป นี่เดี๋ยวเจอตัวแม่นี่
ลืมไปว่าก่อนที่ต้องไปตดก่อนพูด ตัวแม่
ต่อกันมาปาดผม
ปาดกันระยะระยะไม่เอาอาหาร